เรามาติดตามดูรายการพิเศษนะครับจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรเป็นรายการพิเศษส่งท้ายปีนี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 25 ธันวาคมเป็นโปรโมชั่นชุดส่งเสริมการออกดอกแล้วก็เป็นการบำรุงดอก ผลิตภัณฑ์ที่จะมีรายการพิเศษดังนี้ครับ กลุ่มอาหารเสริมทางใบสูตรพิเศษเพื่อส่งเสริมการสร้างตาดอกได้แก่ซุปเปอร์ดีซุปเปอร์ดีก็คือธาตุอาหารเสริมเข้มข้นนะครับที่นำเข้ามาจาก ประเทศสหรัฐอเมริกาและก็มีโมฟรุตโมฟรุตก็คือแคลเซียมเดี่ยวเข้มข้นแล้วก็มีนิปนิปก็คือโบลอนเดี่ยว รายการนี้ขนาด5ลิตรแถม1ลิตร ขนาด5ลิตรก็คือ1แกลลอนนะครับแถม1ลิตร ส่วนในด้านของกลุ่มอาหารเสริมทางดินจะเป็น TK ซอย1 TK ซอย2 TK พัดและเซอร์คอน ขนาด5ลิตรแถม1ลิตรถ้าขนาดถัง20ลิตรแถม5ลิตร1แกลลอนเท่ากับเป็นรายการ4แถม1ส่วนกลุ่มอาหารเสริมทางใบนะครับก็จะเป็นในส่วนของไมโครมิก F เป็นอาหารเสริมสุดรวม TK Cal ก็คือแคลเซียมโบรอนไฮแมกคือแมกนีเซียม TKC ก็คือสังกะสี ขนาด5ลิตรแถม1ลิตรถ้าขนาด20ลิตรแถม5ลิตรเป็นรายการ4แถม1กลุ่มปัจจัยพิเศษครับอย่างเช่นอันจินินนะครับเป็นสารสกัดจากสาหร่ายซูเปอร์แอคชั่นเป็นสาร เสริมประสิทธิภาพที่เราเรียกว่ามาจากพืชก็คือ crop oil และก็ TK Booster เป็นสารสกัดจากสาหร่ายบวกพลังงานในรูปของกรดอะมิโนขนาด5ลิตร1แกลลอนแถม1ลิตรนี่เป็นรายการพิเศษตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่25 ธันวาคมพี่น้องเกษตรกรสามารถรับ รายการพิเศษตรงนี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับในส่วนของทุกวันเสาร์นะครับเรายังได้รับการสนับสนุนโดยหลักจากบริษัทที่ เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการซึ่งก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เราอยากจะต้องแนะนำนั่นก็คือบริษัท Blue Frog Interchem บริษัทราชสีเฟอร์ติไลเซอร์และบริษัท Bank Panther Agritech จำกัดทั้งหมดนั้นก็จะเป็นกลุ่มในเครือข่ายบริษัท ซึ่งในส่วนของระยะนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่มีคำแนะนำจะเป็นชุดบำรุงดอก กับในส่วนของการยืดช่อดอก ผลิตภัณฑ์ที่เราอยากจะแนะนำก็จะมีในส่วนของซีติน ซีตินคืออะไรซีตินนั้นก็คือสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนะครับ เป็นในส่วนของกลุ่มไซโตไคนินชนิดซีเอติน คือนี่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีในของเกาหลีที่มีการสลัดเอาในส่วนของฮอร์โมนไซโตไคนินในรูปของสารซีเอติน เราก็จะใช้อยู่ที่200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรตัวต่อมานะครับที่เราแนะนำในการใช้บำรุงดอกยืดช่อดอกก็จะเป็น Black Sominon Black Somino แบล็กโซมิโนนั้นก็คือสาหร่ายส่วนหนึ่งกับอัลฟาอะมิโนอีก 20 ชนิด ซึ่งจะเป็นอัลฟา ของอะมิโนถึง 90% ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ เราใช้เพื่อบำรุงดอก อัตราที่ใช้ก็คือ 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ตัวต่อมาที่แนะนำนะครับนั่นก็คือตัวลีกา ในส่วนของลีกาคืออะไรลีกานั้นก็คือส่วนของซิลิก้าฟูลวิกและก็กรดอะซิติก แอซิด ช่วยในการฟื้นฟูทำใบสะสมความสมบูรณ์บำรุงดอก ส่งเสริมความแข็งแรง ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยครับเขาก็จะมี ส่วนของแคลเซียมแมกนีเซียมซิลิก้าโบรอน อัตราที่ใช้เราก็ใช้ 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาที่ทางบริษัทแนะนำนั่นก็คือตัวทีโน่ ทีโน่นั้นเราก็จะใช้ที่ 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรเช่นเดียวกัน กรณีของท่านเลือกใช้ทีโน่นั้นทีโน่คืออะไรทีโน่ก็คือสารในกลุ่มของ biostimulant หมายถึงว่าเป็นสารที่ได้ผ่านกระบวนการสกัด แล้วพืชสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ในส่วนของตัวทีโน่นั้นจะประกอบไปด้วยอัลฟาอะมิโน มีโพแทสเซียมฟูลวิก มีสารสกัดจากสาหร่าย ในส่วนของออร์แกนิกซิลิคอน มีในส่วนของสารสกัดไคติน และก็มี citric acid ก็คือเป็นส่วนที่มีองค์ประกอบของสารธรรมชาติที่จะไปกระตุ้นการเจริญเติบโต เป็นสูตรที่ถือว่าใช้ได้อย่างดีทีเดียว เราใช้ในอัตรา 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรเช่นเดียวกัน ตัวต่อมาที่เราจะใช้ก็คือแคลโบราชสีแคลโบก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับ ตรงนี้พี่น้องเกษตรกรก็ทราบดีอยู่แล้วว่าส่วนใหญ่เราจะใช้เพื่อพ่นไปแล้วย้ายพลังงานลงมาราชสีแคลโบและอีกตัวหนึ่งก็คือโบลอน ราชสีโบก็คือราชสีโบลอน คือทั้งหมดเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาใช้ในการยืดช่อดอกในการบำรุงดอก ประเด็นนั้นพี่น้องเกษตรกรอาจจะบอกต้องใช้ทั้งหมดหรือไม่ ก็ไม่ได้มีความจำเป็นถึงจะต้องใช้ทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่าเราดูจากสภาพของการใช้ ถ้าดอกยังไม่พอ ดอกยังไม่มากพอ เราก็ใส่ซีตินเพิ่มเข้าไป ถ้าดอกพอแล้ว ดอกเจอดอกปัญหาดอกแห้ง เราก็ใช้แบ็กโซมิโนนะส่วนทีโน่นั้นเป็นตัวบำรุงครับ เป็นตัวบำรุง กรณีราชสีแคลโบนั้น หมายความว่าถ้าดอกเราพอแล้ว เราต้องการที่จะบำรุงดอกเราก็ใช้ ก็ราชสีแคลโบ ส่วนราชสีโบลอนนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจครับว่าเราจะนำไปใช้ในระยะสุดท้าย ก่อนการที่ดอกจะบานสัก 1-2 ครั้งก็จะดี เพราะฉะนั้นในส่วนของวิธีการใช้ก็จะเป็นไปในส่วนของเทคนิคที่เราจะนำมาเลือกใช้ในแต่ละช่วง ถ้าเราจะพูดถึงการใช้ปัจจัยเนี่ยช่วงแรกเราก็ ยืดช่อดอก แล้วก็เพิ่มปริมาณดอก ช่วงที่2เราก็บำรุงดอกให้แข็งแรง และช่วยให้อัตราการติดผลดีนั่นเองครับ สำหรับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงและชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยาซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่ายรวมถึงในส่วนของบริษัท JAM Tech จำกัดฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าวดี บริษัทบลูฟ็อกอินเตอร์เคมจำกัด ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ขอเสนอทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียน ทีโน่ไบโอสติมูแลนต์รวมสูตรพิเศษบำรุงทุกระยะ มูจิแก พลังงานทางด่วน ไม่เป็นอาหารเชื้อรา ซีติน สารส่งเสริมการเปิดตาดอกเข้มข้น รีแอคเตอร์ ฮอร์โมนขยายเซลล์ทุกระยะ ใบ ดอก ผล และผลิตภัณฑ์คุณภาพแนวใหม่จากเกาหลีอีกมากมาย สนใจสอบถามและหาซื้อได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท Black Panther Agritech จำกัด คู่หูเปิดตาดอก Black Flower บวก Black Cycanin Black Flower สาหร่ายทะเลสีน้ำตาลสกัดเย็น บวกโปรลีนอะมิโน ช่วยส่งเสริมการออกดอก Black Cycanin ไซโตไคนิน เข้มข้น ช่วยให้ออกดอกเร็ว สม่ำเสมอ อัตราการใช้ 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทค ห้างหุ้นส่วนจำกัดธรรมรัตน์กิจเกษตร และร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา อย่าลืม เลือกคู่หูเปิดตาดอก เสริมการออกดอก ออกผลดี ต้องผลิตภัณฑ์จาก Black Panther Agritech จำกัด
ชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท JAM Tech จำกัด ขอเสนอการผลิตไม้ผล เริ่มต้นฤดูใหม่อย่างมั่นใจ โพลีมิน สูตรเร่งดอก เร่งการสะสมอาหาร ช่วยกระตุ้นการออกดอกให้เร็วขึ้น อัตราการใช้ 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร 7 30 10 เพิ่มการสะสมอาหารฟอสเฟตที่ตาพืช ใช้สำหรับเร่งดอกทำให้เปลี่ยนตาใบไปเป็นตาดอก ควรใช้คู่กับโพลิมินดอก จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อัตราการใช้ 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เจนไนท์ป้องกันและกำจัดหนอนเจาะขั้วดอกผลหนอนดื้อยา อัตราการใช้ 10-20 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ลุยจิอะมิดา 25% เนื้อครีมกำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยแป้งแมลงหวี่ขาว อัตราการใช้ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร แจ็คเกิลเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อนเพลี้ยกระโดดเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งอัตราการใช้ 10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรโพลีคลอใช้ป้องกันกำจัดโรคพืชเช่นโรครากเน่าโคนเน่าโรคยอดเน่าโรคราน้ำค้างไม่มีพิษตกค้างป้องกันโรคพืชปลอดภัยจากโรคพืชอัตราการใช้ 30-40 ต่อน้ำ 20 ลิตรหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับถ้าเป็นของบริษัท JAM Tech ก็จะซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาแต่ถ้าเป็นในส่วนของบริษัท Bullfrog Interchem หรือจะเป็น Black Panther หรือจะเป็นปุ๋ยราชสีห์ก็ต้องไปที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยาสำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้คงเป็นประเด็นคำถามมาจากพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ผ่านมาทางช่องทาง YouTube และ Facebook ของชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีประเด็นคำถามก็คือว่าในกรณีที่เราชาวสวนผสมสารหลายตัวที่จะพ่นให้กับพืชในทุเรียนของเราในแต่ละกลุ่มเนี่ย เราควรจะใส่อย่างไรก่อนหลัง ตัวอย่างเช่น มีปุ๋ยทางใบ มีธาตุอาหารรองอาหารเสริมในรูปคีเลต จะผง หรือจะเป็นน้ำก็แล้วแต่มีปุ๋ยเกล็ดสูตรไนเตรตมีปุ๋ยเกล็ดสูตรซัลเฟตมีแคลเซียมโบรอนมีสารสกัดจากสาหร่ายมีพลังงานในรูปของกรดอะมิโนมีอะโทนิก มีสารกำจัดแมลงชนิดผงมีสารกำจัดแมลงชนิดผง สารกำจัดเชื้อราชนิดผงและก็สารกำจัดแมลงชนิดน้ำหรือสารกำจัดเชื้อราชนิดน้ำ รวมถึงสารจับใบนะครับนี่คือประเด็นที่พี่น้องเกษตรกรสอบถามมาซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องตอบว่าเราคงไม่ได้ใช้เสียทั้งหมด แต่นี่เป็นการยกตัวอย่างประเด็นว่าปัจจัยที่เราจะควรนำมาใช้เนี่ยมันมีอะไร ผมก็ทบทวนให้เห็นอีกครั้งนะครับว่า1เป็นเรื่องของปุ๋ยทางใบส่วนที่2นั้นกรณีอาจจะเป็นปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยผงก็แล้วแต่ หรือจะเป็นปุ๋ยน้ำ กรณีต่อมาก็คืออาหารเสริมในรูปคีเลตแต่เป็นในรูปผง ตัวต่อมาก็เป็นปุ๋ยในรูปของไนเตรตหรือซัลเฟตนะครับต่อมาอีกก็เป็นอาหารเสริมแคลเซียมโบรอนมีสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนอะโทนิก มีสารกำจัดแมลงเชื้อราเป็นทั้งชนิดผงและชนิดน้ำ คำถามนั้น จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราคงอาจจะไม่สามารถตอบโดยละเอียดได้แต่เรามีหลักการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรนำไปสู่การประกอบการตัดสินใจในการเลือกใช้หรือเลือกผสมคือเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะครับผมก็ต้องนำเรียนว่ามันไม่เป็นสูตรสำเร็จแต่มีหลักการทางวิชาการกับหลักเทคนิคการจัดการ ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจนะครับว่า กรณีของคำว่าสารเคมีที่ผสมกันไม่ได้นั้น เบื้องต้นจะต้องเป็นพิษต่อกันโดยตรง เพราะฉะนั้นในฉลาก เวลาที่พี่น้องเกษตรกรจะใช้ปัจจัยอะไรก็ตามครับถ้าเขาไม่ระบุก็แสดงว่าผสมได้ ส่วนที่สองถ้าเขาระบุก็นั่นหมายความว่าแสดงว่าผสมกันไม่ได้เพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องอ่านจากฉลากนี่คือเงื่อนไขที่หนึ่ง ในส่วนของเงื่อนไขที่สองพี่น้องเกษตรกรก็จะต้องเข้าใจครับว่าในกลุ่มของปัจจัยผมยกตัวอย่างเช่น ปุ๋ย ชนิดน้ำ ปุ๋ยน้ำนั้นส่วนใหญ่จะมีอยู่ในรูปของเป็นกรดและเป็นด่าง เวลาที่พี่น้องเกษตรกรจะดูชนิดของปุ๋ย น้ำทางใบเนี่ยเราจะต้องดู pH ถ้าเขาอยู่ที่ความเป็นกรดก็คืออยู่ที่ประมาณ 6 อย่างนี้เราผสมได้ กับธาตุอาหาร ธาตุอาหารจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีอะไรก็แล้วแต่ครับเป็นธาตุโลหะหนักเนี่ย เราผสมได้ แต่ถ้าในกรณีที่เป็น ด่าง เขาก็จะบอกว่า pH ประมาณ 7 โดยประมาณ มีคุณสมบัติเป็นด่าง ซึ่งตรงนี้เราจะนำไปผสมกับธาตุที่เป็นโลหะหนักไม่ได้โดยเฉพาะธาตุอาหารอย่างเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีทองแดงอะไรประมาณนี้ เพราะถ้าเราผสมไปมันจะเกิดวุ้นเป็นฝ้า เพราะคุณสมบัติของปุ๋ยเป็นด่างเรื่องนี้สำคัญนะครับที่จะผสมไม่ได้ ส่วนต่อมา ในเรื่องของเงื่อนไข พี่น้องเกษตรกรที่ดูจากฉลาก คือในฉลาก แล้วยังมีคำแนะนำอีกส่วนหนึ่งครับเรื่องของตารางการผสมว่าสารเคมีตัวไหนผสมกันได้สารตัวนี้เคมีตัวไหนผสมกันไม่ได้ เป็นเรื่องที่เรารู้เราเข้าใจเราดู แต่พอถึงเวลาปฏิบัติจริงๆมันไม่ใช่ครับ ถามว่า ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นคำแนะนำในชื่อสามัญเป็นชื่อสามัญ เราก็ต้องดูจากชื่อสามัญแล้วเราจะนำมาผสมกับสารเคมีตัวอื่นๆต้องดูจาก ตารางเหล่านั้นด้วยเป็นส่วนประกอบอันนี้คือหลักทางวิชาการหรือหลักในด้านของความรู้ความเข้าใจ ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อแล้วว่าแล้วในด้านของเทคนิคการจัดการล่ะ เรามีคำแนะนำตลอดนะครับว่าในกรณีที่เราจะผสมอะไรก็ตาม ผมอธิบายอย่างนี้การผสมสารเคมีหลายชนิดประการแรกเราจะต้องดูว่าน้ำที่เรานำมาผสม มีคุณสมบัติเป็นอะไร ถ้าเป็นน้ำบาดาลน้ำด่าง หรือน้ำที่เรา จาก การเจาะบาดาลมีคุณสมบัติเป็นด่าง ตรงนี้เราจะต้องปรับสภาพน้ำก่อน ทุกวันนี้มีสารปรับสภาพน้ำอย่างเช่น ตัวพิงค์คือสีชมพูของ โมมาบิกพิงค์หรือสารปรับสภาพน้ำในแต่ละบริษัท ถ้าเป็นกรณีนี้เราจะต้องปรับสภาพน้ำแต่ถ้าเรานำจากแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างสระน้ำหรืออะไรเราเอามาพักไว้เนี่ยเป็นกรดก็ไม่ใช่เป็นประเด็น ประการที่สอง น้ำจะต้องมีปริมาณที่ค่อนข้างมาก ในถัง200ลิตรเราต้องใส่น้ำให้มากเกือบ200ลิตรเราจึงจะ ถือว่าปฏิบัติถูกต้องคือบางท่านเนี่ยใส่น้ำไปนิดเดียวแล้วก็ตวงสารเคมีใส่ใส่ใส่ในอัตราเข้มข้นตรงนี้เป็นพิษทันทีครับ เขาเป็นปฏิกิริยาต่อกันทันที ดังนั้นในคำแนะนำของเราในด้านเทคนิคก็คือเราใส่น้ำให้มากที่สุด แล้วเราก็ใส่ปัจจัยทีละชนิดทีละตัวแล้วก็ค่อยๆกวนหรือคนตลอด อย่างนี้สิ่งที่เคยเป็นพิษเป็นตกตะกอนเป็นจับฝ้าเขาก็จะหายไป ย้ำนะครับประการแรกน้ำต้องมากประการที่สองน้ำจะต้องมีคุณสมบัติ เป็นกรดคือปรับสภาพน้ำในการปรับสภาพน้ำนอกจากสารปรับสภาพน้ำแล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ากรณีเป็นน้ำบาดาลหรือน้ำด่าง เราก็อาจจะใช้น้ำส้มสายชูนี่แหละครับประมาณ 3-4 ช้อน แกงนี่แหละครับใส่เข้าไปเพื่อปรับสภาพน้ำได้ ถ้าท่านมีตัววัด ท่านก็จะเห็นว่าเราปรับได้จากด่างมาเป็นกลางได้ทันที ประการต่อมา ในระหว่างการผสมเราจะต้องกวนตลอดทีนี้เราต้องมาดูแล้วว่าเราควรจะใส่อะไรก่อนหลัง สิ่งที่ท่านควรจะใส่ในลำดับแรก เรื่องนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลนะครับท่านได้ให้ความรู้กับเราไว้ว่า กรณีการปรับสภาพน้ำเนี่ยกลุ่มธาตุอาหารที่เป็นคีเลต สามารถที่จะใส่ แล้วมีคุณสมบัติในการปรับสภาพน้ำได้ อธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ธาตุอาหารหรือจุลธาตุถ้าอยู่ในรูปของคีเลต หมายความว่ามีตัวสารห่อหุ้มอย่างจะมี ตัวฟีโนลิกก็เป็นคีเลตชนิดหนึ่งที่ได้มาจากพืชหรือจากตัวคีเลตอื่นๆเช่นฮิวมิกหรือจาก กรณีของสาร EDTA เขาจะเป็นตัวห่อหุ้มจะทำให้สารหรือธาตุอาหารหรือจุลธาตุเหล่านั้นเนี่ยไม่มีผลกระทบกับในส่วนของน้ำอันนี้คือคุณสมบัติของคำว่าคีเลตแต่เพิ่มเติมคือมีคุณสมบัติในการปรับสภาพน้ำด้วยนะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะใส่ก็จะเป็นกลุ่มพลังงานจะเป็นอะโทนิกจะเป็นน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลทางด่วนจะเป็นกรดอะมิโน เราสามารถที่จะเติมลงไปแล้วเราก็สามารถที่จะกวนในแต่ละขั้นตอนนะครับผมย้ำว่าต้องกวนทุกขั้นตอนเพื่อไม่ให้การจับเกาะ เคยยกตัวอย่างครั้งหนึ่งอย่างเช่นกรณีที่เราเอาสาร กรดฟอสฟอริกไปร่วมกับน้ำกลั่นแล้วใส่อะโทนิกในการ inject ถ้าเราเอาอะโทนิกไปรวมกับกรดฟอสฟอริกมันจะกลายเป็นวุ้นๆเป็นฝุ่นๆแต่ถ้าเราเอาไปละลายกับน้ำก่อนแล้วเอามาผสมก็จะกลายเป็นเนียนไม่มีละอองฝุ่นเพราะฉะนั้นตัวต่อมาจากกลุ่มพลังงานนะครับเราก็มาดูในเรื่องของ ตัวปัจจัยคือในเรื่องของตัวธาตุอาหารที่เราใช้กันบ่อยเป็นประจำนั่นก็คือแคลเซียมโบรอน เราก็ใส่ได้เลยนะครับในร่วมกับตัวอาหารเสริมตั้งแต่ช่วงแรก คือให้เข้าใจว่าถ้าเป็นกลุ่มธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเราใส่ลำดับที่1จะเป็นตัวที่จะช่วยประโยชน์ สารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโนพวกนี้เป็นกลุ่มที่สามารถผสมกันได้ทั้งสิ้นไม่เป็นประเด็นครับเราก็จะตัดประเด็นตรงนี้ออกไป กรณีต่อมา ที่เป็นคำถามคือเรื่องของปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยไนเตรตปุ๋ยซัลเฟต พี่น้องเกษตรกรครับ ตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องให้ความสำคัญมากนัก แต่สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือกรณีปุ๋ยเราจะต้องดูว่า ปุ๋ยเหล่านั้นเขา เป็น ปุ๋ยน้ำ และมีคุณสมบัติเป็นด่างหรือไม่เรื่องนี้สำคัญมากนะครับเพราะถ้าเป็นด่าง คุณสมบัติของเขาก็จะมีส่วนไปการทำให้ ธาตุที่เป็นโลหะหนักแคลเซียมสังกะสีแมกนีเซียม แคลโบรอนอะไรต่างๆเนี่ย ทองแดงจะมีปฏิกิริยาจะเป็นวุ้นและก็เป็นฝ้า เราคงไม่ต้องไปให้ความสำคัญน้ำหนักมากกับกรณีของปุ๋ยทางใบเพราะส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปกรดยกเว้น ปุ๋ยที่เป็นด่าง ทีนี้ สารกำจัดแมลงกับสารกำจัดเชื้อรา เราแยกประเด็นเลยครับว่าผงกับน้ำ กรณีที่ค่อนข้างจะมีหลักการสำคัญคือกรณีสารที่เป็นน้ำมัน สารที่เป็นน้ำมันที่ลงท้ายด้วย EC ท่านจะต้องผสมเป็นอันสุดท้าย ถ้าเป็นกรณีสารกำจัดแมลงหรือจะเป็นเกล็ดหรือจะเป็นชนิดผงอะไรก็ตาม เราสามารถที่จะละลายน้ำแล้วเติมเข้าไปแล้วก็กวนให้แตกตัว หลังจากนั้น ท้ายสุดครับสารกำจัดจะแมลงหรือเชื้อราที่เป็นน้ำมัน ถ้าเป็นน้ำมันเราจะใส่ท้ายสุด แต่ถ้าเป็นในส่วนของลงท้ายด้วยน้ำชนิด SL ประเด็นตรงนี้เราจะเติมก่อน สรุปก็คือ สารกำจัด แมลงหรือโรคพืชเนี่ยที่เป็นน้ำเราเติมก่อนสารที่เป็นชนิดผงเราแตกละลายข้างนอกแตกตัวแล้วเติมเข้าไปสารที่เป็นน้ำมันเติมท้ายสุดจากนั้นก็จะเป็นสารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพ ดังนั้นในส่วนของสิ่งที่ผมจะสรุปในช่วงท้ายสาระวันนี้นะครับคือประเด็นสำคัญเนี่ยบางครั้ง เวลาที่สารแต่ละตัวแต่ละตัวที่เราผสมเนี่ย ถ้าเราผสมในปริมาณน้ำน้อยเป็นพิษทันทีครับ เพราะฉะนั้นลำดับที่1น้ำต้องมาก ลำดับที่2ตรวจสภาพน้ำว่าน้ำมีคุณสมบัติเป็นกรดอ่อนๆหรือไม่สัก5 5.5 หรือ6ก็ถือว่าดี บางท่านบอกว่าไม่ได้มันต้องไป7ไม่ใช่แล้วครับอันนั้นผิดเลย มันมีคุณสมบัติเป็นกลางเกินไป ประการต่อมาสิ่งที่เราควรจะแก้ไขก็คือถ้ามันเป็นด่างเราก็ปรับสภาพน้ำจากนั้นเราก็มาดูในเรื่องของกลุ่มธาตุอาหารกลุ่มธาตุอาหารรองกลุ่มธาตุอาหารเสริมกลุ่มพลังงานกลุ่มสารกระตุ้นต่างๆเราสามารถที่จะนำไปร่วมได้ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะเขามีคุณสมบัติที่เป็นคีเลตแล้วก็ปรับสภาพน้ำจากนั้น เราก็มาดูในเรื่องของคุณสมบัติของปุ๋ยปุ๋ยนั้น ถ้าเป็นปุ๋ยผงเราก็ละลายด้านนอกให้เขาแตกตัวแล้วใส่ลงไปแล้วก็กวนแต่ถ้าเป็นปุ๋ยที่เป็นด่างเราต้องระวังทันทีนะครับเราไม่ควรที่จะนำไปผสมแบบนี้ ต้องค่อยๆ ทำการเจือจางแล้วก็ค่อยๆกวนผสมลงไป ท้ายสุดในด้านของจะเป็นสารกำจัดแมลงหรือสารกำจัดเชื้อราถ้าเป็นชนิดน้ำ SL เราก็ผสมได้ ถ้าเป็นสารชนิดผงเราก็จะต้องเอาไปผสมด้านนอก ให้แตกตัวก่อนแล้วใส่ลงไปแล้วก็กวนให้แตกตัวถ้าเป็นสารในกลุ่มของน้ำมัน เราจะผสม เป็นตัวสุดท้าย และสารเสริมประสิทธิภาพหรือสารจับใบในกระบวนการขั้นตอนตรงนี้แหละครับจึงเป็นส่วนที่เราต้องมาย้ำว่าเป็นแนวทางเทคนิคในการจัดการ เราผสมแล้วไม่มีปัญหาในด้านของวุ้นไม่มีปัญหาการเป็นฝ้า ส่วนใหญ่แล้วที่เป็นปัญหาใหญ่สำคัญก็คือ กรณีน้ำที่เป็นด่าง กับธาตุอาหารที่เป็นโลหะหนักหรือสารบางตัวที่เข้ากันไม่ได้ก่อนที่ท่านจะใช้ผลิตภัณฑ์ใด ในเรื่องของสารกำจัดแมลงสารกำจัดเชื้อราอ่านฉลากก่อนครับว่าเขาระบุไว้หรือไม่อย่างไร สำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ